สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะออกเดินทางจากสถานี พระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดต รถไฟความเร็วสูงนะครับ สัญญาที่ 4-3 นะครับ ซึ่ง สัญญาที่ 4-3 นั้นจะเริ่มต้นตรงประมาณกึ่งกลางนะครับ ระหว่างสถานีบ้านโพนะครับ กับ ตัว สถานีอยุธยานะครับ ซึ่ง ตรงที่ถ่ายตรงนี้นะครับ ในอนาคตก็จะเป็นสัญญาที่ 4-5 นะครับ ซึ่งแนวโน้มของทางช่วงนี้นะครับ ถ้า ดูจากแนวเขตการเวนคืนหรืออะไรพวกนี้ ผมคิดว่าตรงบริเวณนี้นะครับ ตัวทางรถไฟก็น่าจะค่อม ราง รถไฟทางไกลแบบนี้เลยครับ พอผ่านสะพานตรงนี้นะครับ ทางรถไฟความเร็วสูงก็ ถึงจะเปลี่ยนฝั่งไปอยู่ ฝั่งขวานะครับ หลังจากที่ค่อมทางมานะครับ ก็ดูแนวโน้มตามนี้เลยครับ นี่เป็นสถานีอยุธยานะครับ แนวเส้นก็จะมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะพอถึงสะพานเมื่อกี้ก็จะค่อมผ่านแล้วก็ ย้ายข้างมาอยู่ฝั่ง ขวามือนะครับ แล้วก็มาต่อกับสัญญาที่ 4-3 ตรงนี้ครับ ก็ตรง อันนี้เป็น สถานีบ้านโพนะครับ ในสัญญาตัวนี้ก็จะเป็นทางยกระดับทั้งหมดนะครับแล้วก็ข้ามฝั่งมาอยู่ที่ฝั่งซ้ายนะครับ ผ่านคลองโพมานะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆครับผม ตรงไปเรื่อยๆเข้าสู่ที่สถานีบางปะอินนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ฝั่งซ้ายอยู่นะครับ ก็เป็นทางตรงยาวเลยครับ ข้ามถนน 308 นะครับ แล้วก็ถึงจะข้ามมาฝั่งขวาอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เดินทางเข้าสู่ที่สถานีคลองพุทรานะครับ เนี่ยครับ แล้วหลังจากนี้ก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ไปตาม ทางขวามืออย่างนี้นะครับ ตรงสีเขียวเส้นเขียวนี้ก็เป็น ตัว ศูนย์ซ่อมบำรุงเคียงรากน้อยนะครับ ส่วนรถไฟความเร็วสูงก็อยู่ฝั่งขวานะครับ ก็ถึงสถานีบางปะอินนะครับ แล้วก็มาเรื่อยๆนะครับ ตรง จุดสิ้นสุดสีแดงเมื่อกี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดสัญญานะครับ อันนี้ก็เป็น สัญญา 4-4 นะครับ ตัว ศูนย์ซ่อมบำรุงเคียงรากน้อยนะครับ สำหรับแนวเส้นทางที่ว่าผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่า ผมดูแนวโน้มของ ตัวทางรถไฟนะครับ ความเร็วสูงนะครับ แล้วก็ตัวสถานีอยุธยานะครับ ที่ เขา พูดว่าจะสร้างอยู่ตรงบริเวณไหนนะครับ แล้วก็ดูแนวเขตเวนคืนนะครับ ตามเอกสารที่เขาเวนคืนที่ดินนะครับ ก็เลย คิดว่าเส้นทางน่าจะมาตามแนวโน้มนี้นะครับ แล้วก็ ดูจากเส้นทางที่ว่า มันจะไปเชื่อมต่อกับสัญญาที่4-3ด้วยครับ นั่นแหละครับ ก็เลยคำนวณเส้นทางออกมาว่า แนวโน้มมันน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่า โดย นั้นแล้วนะครับ ก็คือว่าตัวสถานีอยุธยาเนี่ย พอเดินทางเข้าสู่ที่สถานีอยุธยานะครับ ตัวสถานีอยุธยาเนี่ย มันจะอยู่ประมาณฝั่ง ซ้ายมือนะครับ ถ้ามอง จากรถไฟเข้าไปกรุงเทพตอนนี้นะครับ ตัวสถานีอยุธยาเนี่ย มันจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ สถานีความเร็วสูงนะครับ นั่นก็แปลว่าตอนที่ทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ย มาจาก4-3นะครับ มันจะมาทางฝั่งขวานะครับ มาทางฝั่งขวาแล้วทีนี้ปุ๊บ พอจะข้ามไปฝั่งซ้ายนั่นก็คือ มันก็ต้องค่อม ตัวรถไฟทางไกลนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ข้ามฝั่งไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่งตรงที่ค่อมก็คาดการณ์ว่าน่าจะไปค่อมตรงประมาณ สะพานนั่นแหละครับ คิดว่านะครับ แต่เส้นทางก็ยังไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่า ผู้รับเหมาเขาก็ ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาสร้างอะไรครับ แต่อันนี้ก็คือคาดการณ์จากแนวโน้มเฉยๆนะครับ ว่ามันน่าจะประมาณนี้นะครับทุกท่าน อย่าเพิ่งดราม่ากับผมนะครับ <laughs> ก็คือผมยังไม่มีข้อมูลอะไรก็คือดูจาก ข้อมูลที่ว่าเราพอจะมีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวเส้นทาง สัญญา4-6หรือว่าแนวเส้นทางของ4-3แล้วก็แนวเขตเวนคืนของสถานีอยุธยาอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยคาดการณ์ว่ามันน่าจะเป็นไปประมาณอย่างนั้นครับผม ที่เห็นข้างหน้าตรงนั้นก็จะเป็นตัว สัญญาที่4-3แล้วครับ อันนี้ก็เขาก็สร้างมา สิ้นสุดสัญญาที่ตรงบริเวณนี้รอแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็เหลือรอเคลียร์สัญญาที่4-5นะครับ ว่า สรุปตกลงจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีการสร้างทางไปก่อนไหม หรือว่า จะรอสร้างพร้อมกับ ตัวสถานีหรือยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ ต้องรอฟังข่าวอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าข้อสรุปจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เรามาเข้าสู่ที่ตัว สัญญาที่4-3ของเราต่อนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงจาก สิ้นสุดสัญญานะครับ ไปจนถึงสถานีบ้านโพนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ ตรงช่วงบริเวณนี้ก็ เรียบร้อยครับผมก็ตัวสแปนก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนเกือบจะใกล้เสร็จแล้วครับ เหลือแค่ วางสแปนให้ครบ ไปจนถึงตัวสถานีบ้านโพแล้วก็ ทยอยนำเอา barrier มาใส่นะครับ ก็จะทำให้ ตัว โครงสร้างก็จะ เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ที่เห็นข้างหน้าอยู่ตรงนั้นก็ ตัว launcher ก็กำลัง ต่อ span ไปเรื่อยๆแล้วครับ คิดว่าน่าจะต่อใกล้จะถึงตัว สถานีบ้านโพแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีความคืบหน้าอยู่พอสมควรครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงบริเวณที่จะข้ามสะพานหมายเลข 356 นะครับ ซึ่งเป็นถนนหมายเลข 356 นะครับสำหรับ ช่วงบริเวณนี้นะครับ ก็ เสาก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกท่านก็เหลือแค่ขั้นตอนการนำสแปนมาวางต่อกันนะครับ ตรงช่วงนี้นะครับถึงแม้จะเป็นพื้นที่ราบนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่มันมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับ แล้วก็มันเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ เขาก็เลยต้องสร้างเป็นตัวทางยกระดับไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นทางคันดินก็อาจจะขวางทางน้ำนะครับ แต่ว่าถ้า เป็นทางยกระดับก็ ไม่มีการขวางทางน้ำนะครับ น้ำก็จะไหลตาม ช่องได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้นทุนก็ จะแพงกว่าทางระดับดินหน่อยนะครับ ถ้าเป็นตัว ทางยกระดับนะครับ ก็ผมเคยได้ยินเขาเล่ามานะครับ ว่าตัวทางยกระดับเนี่ยประมาณต้นทุนนะครับ ก็คือกิโลละพันล้านนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับ เขาก็ เท่าที่ผมเคยอ่านในข่าวเขาบอกว่าประมาณนั้นเลยครับ1 กิโลพันล้านนะครับโอ้โหแต่มันก็น่าจะจริงนะครับ เพราะว่าดูแล้วโครงสร้างมีแต่แบบ แข็งแรงแล้วก็ดีๆทั้งนั้นนะครับ ดูแค่เสาหนึ่งเสาก็น่าจะหมดไปเกือบ หลายล้านแล้วครับ ก็คิดว่าน่าจะจริงนะครับ ตอนนี้แล้วครับลันเชอร์ตัวนี้ก็ต่อสแปนมาจนเกือบจะใกล้ถึงตัว สถานีบ้านโพแล้วครับทุกท่านนี่ครับก็ จ่อตรง หน้าสถานีบ้านโพแล้วครับ ก็ คงเหลือแค่ตัว บริเวณหน้าสถานีนะครับ ที่กำลัง ก่อสร้างโครงสร้างอยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับ ถ้าให้ผมคาดการณ์นะครับ ผมว่าตัวสถานีนี้ไม่น่าจะโดนทุบนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่ระยะ ความใหญ่โตของสถานีนะครับ ไม่ได้กว้างมากนะครับ ก็คือผมเข้าใจว่าเขาน่าจะสร้างค่อมไว้นะครับ อารมณ์เหมือน น่าจะเหมือนสถานี หนองบัวของสระบุรีครับ ของชุมทางหนองบัวนะครับ น่าจะค่อมประมาณนั้นเลยนะครับ เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับดูความกว้างของมัน ของตัวสถานีไม่เยอะนะครับ แล้วระยะของแต่ละเสานะครับ ของแต่ละสแปนนะครับ ก็ จะห่างกันประมาณ 30 เมตรนะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะสร้างค่อมได้อยู่นะครับ โอเคครับผมเราก็จะเดินทางออกจากตัวสถานีบ้านโพไปแล้วครับผมแล้วหลังจากนี้นะครับ พอ ผ่านไปถึงช่วงโค้งนะครับของตรงนี้นะครับตรงที่จะถึงคลองโพเนี่ยครับ ตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะย้ายข้ามฝั่งไปอีกฝั่งนะครับก็จะย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายมือแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ขวามืออยู่นะครับก็พอถึงช่วงโค้งตรงข้างหน้าเนี่ยครับ แล้วตรงนั้นก็จะมีตัวคลองโพอยู่นะครับแล้วก็ ตัวทางรถไฟความเร็วสูงก็จะ ค่อมตัวทาง รถไฟ ทางไกลนะครับแล้วก็ย้ายฝั่งไปอยู่ ฝั่งซ้ายมือนะครับทุกท่าน ก็เดี๋ยวรอดูภาพแล้วกันนะครับ พอย้ายฝั่งมานะครับตรงช่วงบริเวณนี้นะครับตอนนี้ก็มีแค่การ เข้ามาเคลียร์พื้นที่นะครับเคลียร์หน้าดินอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีขั้นตอนการ เจาะเสาเข็มนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับช่วงบริเวณนี้นะครับ ก็ต้องรอข้ามสะพานนี้ไปก่อนเลยครับก็ถึงจะมีความคืบหน้านะครับ ตอนนี้ก็ข้ามสะพานมาแล้วครับผม ก็พอมาถึงช่วงนี้นะครับ ก็เริ่มมีการเข้าพื้นที่แล้วครับก็มีการ เจาะเสาเข็มนะครับรถแบ็คโฮก็เริ่มมาปรับพื้นที่นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับเริ่มมีการเข้าพื้นที่กัน เยอะแล้วครับมีรถอุปกรณ์ต่างๆเข้ามานะครับ เนี่ยครับบางส่วนก็เริ่มทยอยเจาะเสาเข็มนะครับ แต่ว่าก็ยังความคืบหน้าก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับช่วงที่ออกมาจาก สถานีบ้านโพนะครับที่กำลังจะเดินทางไปที่ สถานีบางปะอินนะครับ พอมาถึงช่วงบริเวณนี้นะครับ เริ่มมีการ เจาะเสาเข็มนะครับเริ่มทยอยเท footing แล้วครับ ก็ตรงบริเวณช่วง ต้นตาลนะครับ ก็เริ่มมี footing เสร็จหลายตัวแล้วนะครับแต่ก่อนที่ผมมาประมาณเดือน เมษานะครับตอนนั้นเมษาพฤษภานะครับตอนนั้นก็ยังขุดเจาะเสาเข็มอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็ footing เริ่มเทขึ้นแล้วครับก็ถือว่ามีความคืบหน้าครับผมพอมาถึงช่วงบริเวณนี้นะครับ ก็ เสาก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับทุกท่าน ก็เรียงตัวขึ้นหลายหลายเสาแล้วครับ ก็ถือว่ามีความคืบหน้าขึ้นทีละระดับระดับนะครับ ก็คิดว่านะครับ ภายในสิ้นปีนี้นะครับเราน่าจะเห็น ช่วงพื้นที่จากบ้านโพไปถึงบางปะอินเนี่ยก็น่าจะมีเสา ขึ้นตั้งหลายตัวนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับตรงช่วงนี้แต่ก่อนก็ยังเจาะเสาเข็มกันอยู่นะครับตอนนี้ก็ มี footing แล้วครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในอนาคตก็น่าจะร้อยเหล็กนะครับเพื่อ ทำเป็นรูปร่างเสานะครับแล้วก็ใส่บล็อกแบบ เพื่อทำการหล่อเสาเพิ่มความสูงต่อไปนะครับ ก็ คิดว่าภายในสิ้นปีนะครับ หรือว่าปีใหม่ปีหน้าก็น่าจะเห็นเสาเรียงกันขึ้นหลายตัวนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความคืบหน้าขึ้นครับ เพราะตอนที่มาดูช่วง มีนาเมษานี่ก็คือตอนนั้นยังเห็น ขุดเจาะกันอยู่นะครับทำเสาเข็มกันอยู่นะครับ เนี่ยครับก็ ตอนนี้ก็ มีทั้งทำ footing เสร็จแล้วแล้วก็มีเสาขึ้นเรียงกันแล้วครับทุกท่าน ก็นี่ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้า ของช่วง บ้านโพนะครับมาจนถึงสถานีบางปะอินนะครับซึ่งสถานีบางปะอินก็จะอยู่ทางซ้ายมือของเรานะครับ ซึ่งที่เราก็กำลังจะเดินทางถึงข้างหน้าเนี่ยครับนี่แหละครับสถานีบางปะอินนะครับก็เดินทางเข้าสู่ที่ สถานีบางปะอินแล้วครับทุกท่าน ตรง ช่วงออกจากสถานีบางปะอินนะครับก็ตอนนี้ยัง ไม่ได้มีความคืบหน้านะครับเพิ่งมีแค่การเข้าพื้นที่นะครับ แล้วก็ นู่นนะครับพอตัวข้ามคลองไปนะครับ ตรงนั้นถึงจะเริ่มมีการก่อสร้างนะ เนี่ยครับพอข้ามคลองมาแล้วนะครับก็เริ่มมีการ ปรับพื้นที่นะครับเจาะเสาเข็มกันแล้วนะครับตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ พอ สังเกตว่านะครับ พอข้ามสะพานมาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเสาขึ้นเรียบร้อยนะครับ เท่าที่สังเกตนะครับก็คือเขาจะ เว้นช่วงเสาไว้เฉพาะช่วงที่มันเป็น ตรงข้ามแม่น้ำหรือว่า ข้ามถนนอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นข้ามแม่น้ำเนี่ยผมเข้าใจว่า บางทีมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับช่วงถ้าแม่น้ำมันสั้นๆก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าบางแม่น้ำมันยาวนะครับผมเข้าใจว่าเนี่ยครับ บางแม่น้ำถ้าเกิด มันกว้างเกินนะครับก็คือเขาอาจจะ มันอาจจะได้ใช้เสาขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับ หรือว่าอาจจะคำนวณระยะ ของความยาวของตัวสเปนยาวมากขึ้นนะครับเลยอาจจะทำให้เขาเอาไว้ทำตอน หลังสุดนะครับเพราะว่า มันน่าจะต้องใช้เทคนิคพิเศษนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเลยทำให้เขาต้องเว้นไว้ก่อนนะครับเท่าที่เราสังเกตนะครับ ตรงบริเวณที่จะข้าม ถนน หมายเลข308นะครับตอนบริเวณนี้ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเท footing อยู่นะครับก็ยัง ไม่ได้มีความคืบหน้าเยอะนะครับก็คือ ตรงพอข้ามสะพาน308มาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะทำการ ย้ายฝั่งนะครับจากฝั่งซ้ายนะครับ เข้ามาอยู่ที่ ฝั่งขวามือนะครับซึ่งตรงตำแหน่งที่ย้ายมาฝั่งขวาก็จะไปอยู่ตรง ตำแหน่งของโรงผลิต segment ของโครงการที่ 4-3 พอดีเลยนะครับซึ่ง ตรงบริเวณข้างหน้านะครับก็จะเป็นจุดที่จะ ย้ายตำแหน่งไปที่ ฝั่งขวามือนะครับทุกท่านก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วทุกท่านนะครับจริงๆมัน เส้นทางมันขาดไปประมาณเกือบ150 เมตรนะครับเพราะว่าตอนนั้นก็อยู่ในช่วง เปลี่ยนถ่ายจากการถ่ายฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งพอดีเลยครับก็เลยอาจจะทำให้ช่วง ที่ขาดไปประมาณ150 เมตรนะครับก็ต้องไงก็ต้องขอโทษทุกท่านที่นะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดู EP หน้าแล้วกันนะครับ ว่า ความคืบหน้ามันจะประมาณไหนนะครับสำหรับช่วงข้ามทางมาเมื่อกี้นะครับ ก็โอเคนะครับก็มาตรงแถว บริเวณสถานีคลองพุทราเลยครับตอนนี้เราก็จะเดินทางเข้าสู่สถานีคลองพุทรานะครับ สำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่า เสาตอม่อก็ ตอนนี้ก็ทยอยขึ้นมาหมดแล้วครับก็เหลือแค่ รอการวางสเปน มาเรื่อยๆนะครับทุกท่านก็ สำหรับขั้นตอนการหล่อเสาขึ้นก็ไม่น่ามีปัญหานะครับก็ เสาก็ตั้งรอกัน หลายชิ้นนะครับซึ่งตอนนี้ตัวลันเชอร์ก็กำลัง ทยอยต่อสแปนมาเรื่อยๆนะครับ ตรงบริเวณข้างหน้าเหล่านี้นะครับก็คือสถานีคลองพุทรานะครับซึ่งตอนนี้สถานีคลองพุทราก็อยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับซึ่งบริเวณฝั่งที่ผมถ่ายตอนนี้ก็คือฝั่งขวานะครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ตรงกันข้ามนะครับทุกท่านก็เราจะมองไม่เห็นนะครับแต่เนี่ยครับจอดไปแล้วนะครับสถานีคลองพุทรานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ออกเดินทางจากสถานีคลองพุทราไปแล้วนะครับทุกท่านก็จะสังเกตเห็นว่า ความคืบหน้าของช่วงบริเวณนี้นะครับก็เสาตอม่อก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือขั้นตอนก็คือการวางสแปนคานทางวิ่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็ ตัวลันเชอร์ก็กำลังทยอยต่อมาอยู่ครับซึ่งก็ มองเห็นข้างหน้าไกลๆนู่นนะครับ เสาตอม่อนะครับตรงบริเวณต้นไผ่ที่อยู่ตรงคลองน้ำตรงนี้นะครับ ตอน2 เดือนที่แล้วนะครับยังไม่เสร็จนะครับโอ้พอมาตอนนี้นะครับตอนนี้เสาตั้งแล้วครับ ถือว่าทำได้รวดเร็วมากเลยครับ ก็ ถือว่าเขาดำเนินการได้เร็วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เนี่ยครับเสา ตอม่อก็ขึ้นเรียงกันจนหมดแล้วครับก็เหลือขั้นตอนการวางสแปนอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ เนี่ยครับตอนนี้ตัวลันเชอร์ก็อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยครับกำลัง ทยอยนำสแปนมาต่อไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับเสาไม่สูงก็น่าจะทำงานไม่ยากเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนกับ แถวสระบุรีนะครับที่แถวเสามันจะค่อนข้างสูงนะครับ สะพานถนนนะครับข้างหน้าที่เรากำลังมองเห็นนะครับอันนั้นก็เป็นถนนกาญจนาภิเษกนะครับถนนหมายเลข9นะครับตอนนี้ สำหรับตรงช่วงบริเวณนี้นะครับ ก็ที่ผมเคยพูดนะครับจุดข้ามถนนจุดอะไรพวกนี้นะครับเขาจะหล่อเสา ตามทีหลังนะครับซึ่ง ตรงตำแหน่งนี้นะครับตอนนี้ก็มีการเท footing เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งสองทางนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังจะรอหล่อ เสาขึ้นนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางที่จะเข้าสถานีเชียงรากน้อยนะครับ ตอนนี้ที่อยู่ทางซ้ายของมือของเรานะครับถ้าเกิดว่า เรา อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ นั่นก็จะคือศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยนะครับทุกท่าน นะครับจะอยู่ขนานกันกับ ตัวทางรถไฟความเร็วสูงเลยนะครับ ก็ สำหรับใครที่จะดูความคืบหน้านะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับใน คลิปอัปเดตของผมนะครับ ซึ่งของสัญญา 4-4 นะครับ ผมก็ได้ อัปเดตไป 1 คลิปแล้วครับ ก็เป็นของเดือนนี้แหละครับ เดือนมิถุนายนนี่นะครับ สามารถไปย้อนดูได้นะครับ ก็น่าจะประมาณ 4-5 วันแล้วครับ ก็สำหรับศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามนะครับ กับ ทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ตอนนี้เราก็ขี่อยู่ในอาณาเขตของศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยอยู่นะครับ ซึ่งอยู่ข้างซ้ายนะครับ ถือว่าพื้นที่ใหญ่มากเลยนะครับ สำหรับความคืบหน้านะครับ ก่อนถึงสถานีเชียงรากน้อยนะครับ ตอนนี้ก็สแปนก็ขึ้นมาวางเยอะแล้วครับ เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ก็จะเหลือช่วงแค่บริเวณ ก่อนเข้าสถานีเท่านั้นนะครับ ที่จะยังก่อสร้างเสาตอม่อยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ กำลังทยอยวางสแปนไป หาตัวสถานีเชียงรากน้อยอยู่นะครับ เนี่ยครับตัว ลันเชอร์ตัวสีฟ้าเนี่ยครับกำลังทยอยต่อสแปนเพื่อที่จะไป เชื่อมต่อ ตรงใกล้ๆสถานีเชียงรากน้อยนะครับ เนี่ยครับมันก็กำลังเดินทางไปอยู่นะครับ ก็พอ ออกมาจากนั้นก็คือเสาก็ขึ้นหมดแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับก็เหลือแค่บางส่วนเท่านั้นเองที่ยังหล่อไม่เสร็จนะครับ โดยส่วนมากก็เสาก็จะขึ้นมาตั้งรอแล้วครับ เนี่ยครับตรงตำแหน่งสถานีที่ผมพูดถึงนะครับ ก็ ตอนนี้เสาก็กำลังทยอยหล่อขึ้นนะครับ เตรียมพร้อมที่จะ เดินทางเข้าสู่ที่สถานีเชียงรากน้อยนะครับ ตรงข้างหน้าที่ของเราที่จะเห็นนะครับ ก็คือตัวสถานีเชียงรากน้อยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็เหลือแค่ตำแหน่งตรงนี้ครับที่จะเดินทางเข้าสู่ สถานีเชียงรากน้อยนะครับ ที่ ยังทยอย หล่อเสาขึ้นนะครับ ก็เท footing รอแล้วครับ ก็ในอนาคตนะครับ ตรง บริเวณสถานีนี้ก็จะทำการทุบทำลายนะครับ แล้วก็จะย้ายข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับ ตัวสถานีเชียงรากน้อยนะครับ ในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเริ่ม สร้างจนบรรจบกันนะครับ ทั้งข้างหน้าแล้วก็มาข้างหลังผมนะครับ ตรงบริเวณสถานีเชียงรากน้อยตรงนี้นะครับ ก็จะโดนย้ายที่นะครับ ตรงสถานีเขาก็จะโดนทุบทิ้งนะครับ รวมไปถึงตัวอาคารตรงข้างหน้าที่เราเห็นด้วยนะครับ ที่เป็นอาคารที่พักนะครับ ของพนักงานนะครับ ก็จะ โดนทุบออกนะครับ แล้วก็จะไปพักตรงอาคารใหม่ที่เขากำลังสร้างอยู่ทางขวามือนั่นนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันอยู่ในแนวเขตพอดีเลยครับ ในอนาคตนะครับ สถานีรถไฟเชียงรากน้อยใหม่นะครับ ก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงแถวนี้สักแห่งหนึ่งนะครับ ส่วนอาคารตอนนี้ก็จะโดนทุบทำลายออกนะครับ เพราะอยู่ในแนวเขตเลยครับนี่ครับ ก็จะเห็นว่าจะอยู่ในแนวตรงนะครับ ของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงพอดีเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็สัญญาที่ 4-3 ก็รับผิดชอบอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ ตึกที่เป็น ตัว อาคารที่พักนะครับของ พนักงานการรถไฟนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะ โดนทุบอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอยู่ตรงแนวเขตพอดีเลยครับ ถ้าท่านมองไกลๆนะครับ ก็จะเห็นตัวรถ ขุดเจาะนะครับ ก็จะอยู่ข้างหน้าครับ ที่เป็นป้ายยาวๆนะครับ ที่เลยป้ายของ สถานีไปนะครับ นั่นนะครับ ที่เป็น ป้ายสีดำๆเป็นแท่งๆนะครับ ตัวนั้นนะครับ คือรถขุดเจาะนะครับ ก็ ตอนนี้ก็กำลังทำงานนะครับ จี้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ ในอนาคตไม่ช้านะครับ ตัว อาคารที่พักนะครับ รวมถึงตัว อาคารสถานีนะครับ ก็น่าจะโดน ทุบเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่การก่อสร้างนะครับ ตัวสถานีรถไฟทางไกลนะครับเชียงรากน้อยที่จะสร้างทดแทนนะครับ โอเคนะครับนั่นนะครับที่ผมพูดถึงตัว โครงการก่อสร้างนะครับ เส้นทางก่อสร้างนะครับนั่นนะครับ ตัว2อุปกรณ์ตัวนั้นนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ เจาะเสาเข็มนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆถังสูงตัวนั้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการทำงานอยู่ครับ ตอนนี้ก็เจาะเข้า ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ในอนาคตไม่ช้าก็จะ ดำเนินการทุบนะครับ พื้นที่ตรงบริเวณนี้ทั้งหมดเลยครับ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ที่เป็นโครงสร้างเหมือน หอพักหรือว่าเหมือนเป็นอาคารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ในอนาคตก็จะเป็นที่พักของตัว พนักงานการรถไฟนะครับ ซึ่งจะ สร้างทดแทนนะครับ ตัวที่พักเดิมนะครับ ที่อยู่ในแนวเขตแล้วก็โดนทุบไปนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ครับที่พักเก่าตรงนี้นะครับ ก็จะโยน ทุบแล้วก็จะสร้างตรงนั้นนะครับ ข้างหน้านะครับ ทดแทนมานะครับ เพื่อให้ พนักงานย้ายจากจุดนี้นะครับ ไปพักอยู่จุดใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับโครงการนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับแอดก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชม แอดมาโดยตลอดนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ มีอะไรแนะนำก็ไม่แนะนำกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ตัวแอดเองนะครับ ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ